สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ ฟุกก็มี ไม้นะคะมา unpack อีกแล้วนะคะ งานนี้นะคะเป็น ชิ้นตานะคะที่ฟุกไป CF มาในไลฟ์สดนะคะไลฟ์ผ่านสดซึ่งเป็นต้นมิ้นท์ด่างลุ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็มาได้มาในราคาลุ้นด่างนะคะ เพราะว่าต้นแม่เนี่ย ค่อนข้างจะเขียวแล้วก็เหมือนกับ เขาหลุดด่างไปนะคะ ก็ ชิ้นที่ฟุก F มาเนี่ยเป็นชิ้นที่ตัดจากใบที่ด่างนะคะ ที่เหลืออยู่ใบเดียวนะคะ ก็ซื้อมาลองลุ้นดูค่ะว่า มันจะเป็นยังไงนะคะ สนุกสนุกนะ เพื่อนๆที่คิดจะ F ชิ้นตาลุ้นด่างนะคะ ก็ต้องเข้าใจในความเสี่ยงนะคะ ว่าโอกาสที่มันจะด่างเนี่ยมันก็จะน้อยมากนะ โอเค เหมือนแบบซื้อหวยอะอารมณ์ซื้อหวยว่า เราจะถูกรางวัลที่1อะ <laughs> นะคะ แต่ก็ขำๆค่ะ อันนี้นะ ไม่ได้คาดหวังอะพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้คาดหวังนะคะ บางทีเราก็แบบ F เปิดดวง ออกอารมณ์ว่าเรา F เปิดดวงนะคะ อันนี้ก็ฝากนะคะ น้องเต้ยนะ น้องเต้ยอนุรักษ์นะคะ เดี๋ยวจะขึ้น Facebook ไว้ให้นะคะ ข้างๆนี้เลยว่า Facebook อะไรนะคะ โอเค น้องเขาก็จะไลฟ์ขายสดชิ้นตานะคะ ก็ราคาแบ่งปันอยู่นะ แถมฝากน้องอบได้ด้วยนะคะ อันนี้ unpack นะ มาถึงก็ อันนี้มีกล่องบุเล็กน้อยนะคะ อันนี้ F ไว้ตั้งแต่วันที่ 25 เดือน 7 นะคะ 25 เดือน 7 อันนี้ก็เกือบเดือนแล้วเนาะ เกือบเดือนแล้ว มาดูกันนะคะ เฮ้ย โต๊ะโยก มาส่องกันใกล้ๆที่กล้องหลังดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอปรับก่อน น้องนะคะ แทงใบออกมาแล้วเล็กๆนะคะ แทงใบเล็กๆออกมาแล้วนะคะ เราลองถือว่าเป็นการฝึกปรือฝีมือว่า การอบของฟุกเนี่ยจะทำให้เขา แทงใบแล้วก็ออกรากได้ไหมนะ ก็ต้อง มาติดตามแล้วก็รอลุ้นพัฒนาการกันต่อไปนะคะ โอเค ยังไงฟุกขอปิดคลิป Unpack น้องมิ้นด่างลุ้นชิ้นนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของฟุกไว้นะคะ และเดี๋ยวฟุกก็จะมาอัปเดตพัฒนาการของน้องแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย